คุณครูแจกเมล็ดถั่วให้เด็กๆแต่ละคนพร้อมบอกว่า ใครดูแลเมล็ดถั่วนี้อย่างดี แล้วนำกลับมาในอีก1 เดือน ครูจะมีรางวัลให้ เด็กๆทุกคนดีใจ รีบเอาเมล็ดถั่วไปปลูกในกระถาง รดน้ำทุกวัน แต่มีเพียงเมที่แม้จะพยายามแค่ไหน เมล็ดถั่วของเธอก็ไม่งอกเลยสักต้น1 เดือนผ่านไป เด็กๆต่างหอบต้นถั่วเขียวชอุ่มมาอวดครู มีทั้งต้นสูงใหญ่ ใบงามสดใส ส่วนเม เธอมีเพียงกระถางเปล่าๆที่ไม่มีต้นไม้ขึ้นมาเลย ครูเลยถามขึ้นว่า เม ทำไมไม่มีต้นถั่วละลูก เมก้มหน้าแล้วตอบอย่างซื่อสัตย์ว่า หนูรดน้ำทุกวัน ดูแลอย่างดี แต่ไม่งอกเลยค่ะ หนูเสียใจมากๆเลยค่ะคุณครู ทันใดนั้นครูก็ยิ้มและพูดเสียงดังว่า เก่งมากจ้ะเม หนูคือผู้ชนะ เพราะเมล็ดถั่วที่ครูให้ไป จริงๆแล้วเป็นเมล็ดที่ต้มสุกแล้ว ไม่มีวันงอกได้เลย เด็กๆเงียบกริบ เพราะนั่นหมายความว่ามีหลายคนแอบเปลี่ยนเมล็ดถั่วไปปลูกใหม่ แต่เมกลับเลือกที่จะซื่อสัตย์แม้รู้ว่าอาจไม่ได้รางวัล ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของความเจริญเติบโต และเป็นการเคารพตัวเอง เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง และทำให้เราเติบโตเป็นคนที่มีคุณค่า ความซื่อสัตย์นั้นคือคุณธรรมสำคัญ แม้บางครั้งจะทำให้เราดูแพ้ แต่ความจริงแล้วนั่นคือชัยชนะที่งดงามที่สุดในชีวิต